มาพี่น้องจ้ามื้อนี้ทิพพาพี่น้องกินกับข้าวทั้งอาหารญี่ปุ่นกับอาหารบ้านเฮาพี่น้องจ้าเบิ่งพี่น้องในหม้อเบิ่งเปิดให้เบิ่งว้าว อันนี้จะเป็นต้มอุด้งนะคะ ใส่ไข่สองใบพี่น้องคะกำลังเดือดบุบับบุบับ ส่วนอันนั้นก็เป็นป่นปลาทูใส่มะเขือพี่น้องจ้ามากับผักลวกจ้ะมาจ้ามากินนำกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะ มาพอกันที่ปิดจ้าพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ มาจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้สี่สาวที่สเกิร์ตโฟสเกิร์ตเลยมาพี่น้องจ้ากิน กินอุด้ง
กำลังสิดับ
อากาศดีดีพี่น้องจ้าฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นแล้วก็ตอนนี้ก็ยังตกอยู่แต่ว่ามันปล่อยๆอุ้ยลืมเอาทิชชู่มา
ฝนตกดี กินข้าวแล้วสิไปนอนเว้นพี่น้อง
เอาเป่าเลยเด้อ
เอ้ยอากาศดีแล้วกินข้าวแล้วไปนอนเว้นพี่น้อง
มาพี่น้องจ้า
อืม
มาโอ้ยเนาะ
อุ้ยหนอว่ายานบอกพริกเข้าตาดิ
มาพี่น้องมาเอาจูนกินไหมื
อ ม
เราต้องเอาน้ำใส่กัน นี่อันนี้ชอบมากเลยวากาเมะเป็นสาหร่ายบ่เครื่องมีซ้ำนี่พี่น้อง มีใส่เท่าซิมีจ้ะคืดอยากน้องคืดอยาก
เอาพริกมาขอเนี่ย
เลยเห็ด ฮะ
เอาพริก
นี่ใส่พริกนะคะพริกญี่ปุ่นที่มันผสมอ่า ผสมเม็ดงาอันนี้ก็เป็นวาซาบิที่ของทิพย์ใส่ในถ้วยแล้ว
อืม
แต่ว่ามันร้อนเป่าด้วยนะคะ
เหรอ
ใช่มันร้อนมาก
หนีบรถ
ตาคุณนะ
อืม
แต่มันสิแซ่บ
อุ้ยขีบบ่ได้คือสิบ่ได้กินนี่ล่ะพี่น้อง
เอาพูดเลยคือถอดแม่หวานไฮโซมาเหรอเด้อค่ะ วันนี้ออกกล้องด้วยนะคะ
ค่ะโอ้ยหายหน้าหายตาไปโดนพี่น้องดำหน้าคงก็แล้วค่ะ
อืมใช่ปะ
มันยังเยิน
เดี๋ยวมันมา
บอกคุณ
เหมือน
ป๊าดกินทุกคนญี่ปุ่นเนาะ
ค่อยแดะ
เรียกว่ากินของญี่ปุ่น
สุกล้วยเด้อ
สุดก็ไม่เดะ
กล้วยแดะ
อร่อยมากมาก
อืมแซ่บเส้นนุ่มเนาะอืม
เป็นหอยพี่อุ้มเลยล่ะ
อืมอุ้มอยู่เนี่ยใส่เต็มกันเนี่ย
นี่ผัก สวดอืม
บ้าน
อืมค่ะ
โอ้ยตุนอันนี้เนาะ
บ่ต้องเล็ดตนเดี๋ยวก็ได้กิน
เอาปนบักเขือสิเป็นมันบ่เนาะบัดนี้
บ่ บ่เป็น
เดี๋ยวจับอยู่จ้ะ
อืม
เกือบหมดตัวนึงแล้วแม่บ้าน
อืม
กับน้องแม่ไม่ริน
ผมไม่อยากพากินอีหยังดอกก๋วยเตี๋ยวก็ได้
เอาของอ้วนไปนำกัน
โอ้ตาย
ฉันไม่อ้วนกับเธอหรอก
รอสักครู่
เริ่มอ้วนก็แล้วแต่เธอสันสิมาใหม่หายไปน้ำหนักไปตั้งว่าหลายกิโลพี่น้อง
อืม
อืมกลับมาใหม่
ไปดำหน้าเลย
ดำหน้า
อืมถ้าอยากใจปะ
จากห้าสิบสามเหลืออยู่สี่สิบเก้า
เอาเข้าไปดำหน้าปะที
อืม เขาบอกว่าการที่กินเสียงดังๆบ้านเขาคือเขาดีใจได้พี่น้องคะประเภทนี้ญี่ปุ่นกับเกาหลีเนาะเสียงดังๆหูผลแซ่บ
แซ่บอีหลี
ถ้าเขากินบ่มีเสียงน่ะคือว่าบ่ให้เกียรติบ้านเขาสิว่าแนวกินเขาบ่แซ่บแล้วก็มันเป็นวิธีการที่เราไม่ต้องเป่าเวลาหูบนะคำว่าหูบเข้าไปให้เรื่องอะไร
เอาหูดัง
ออกหูดังนะคะ
บ่ออกได้จ้ะแต่กี้กินบ่เป็นออกอยู่
ไม่พอเหรอ
ป้ามาซื้อของ
กินหมดก่อน
อืม
หมดแล้ว
อืม
ครับ
ปะปี้บ่ตื่นมื้อนี้ปะปี้บ่ได้กินเสียใจด้วยนะคะ
บัดปีอันมากเฮ็ดงานฮอดตีสามจ้ะพี่น้องคะนอนตีสี่อัดเพลงอัดเพลงนั้นแล้วแล้ว
ก็สิบ่ลบอีกเนาะ
เหลือสองเพลงบัดนี้
ตอนรีบตนเลย
อืมคือว่าลูกก็กวน
แม่น
ห้องด่าลูก
ดื้อดื้อจับพี่น้องเอ้ย
อืม
เข้ากับบรรยากาศมื้อนี้เนาะ
อืมอากาศเย็นวันนี้อากาศยี่สิบยี่สิบสี่องศายี่สิบห้าองศาค่ะ
บรรยากาศ ฝนตกริน มากมาก
อืม
ครับ
เอามาลงอีกไหม
เส้นนุ่มเนาะ
อืมเรือทองมากินข้าว
เส้นนุ่มดี
กินข้าวบ่เออเพื่อท้องไว้กินข้าวโอเค
ยังสดน้ำอยู่กินข้าวพี่น้องอืมอืม
มักเด้ออาหารเกี่ยวกับเส้นเมนูเส้นที่มักมัก
อันนี้ก็แซ่บนะพี่น้องเพีย
คุณนะคุณนะหู
อ้าว
หูหมายถึงว่า
ครับ
แซ่บ
อืม
มันนี่คือเป็นบุญปากค่ะกินอาหารญี่ปุ่น
กินเบาๆเลยอ่ะส้มอยากป่ะเดี๋ยวจะทำอุด้งเย็นให้กินเออไม่ใช่อ่าอะไรนะราเมงราเมงเย็น
เขาเรียกอะไรนะลืมชื่อ
มันนี้นี่มะ
อยากกินเหรอได้
ขอโทษด้วยค่ะ
อืม
มันเฮียแต่พากันเรียนหยังติบ่ปากบ่เว้าเลยยาย
อืมแซ่บ
แซ่บหยังยาย
เสียบเสียบปนเสียบเจียว
ทำให้กินเสียใจนะ
ห่วย
เห็น
วาซาบิ
อากาศหิน
อันนี้ก็แซ่บอยู่ครับคุณ ได้แล้วแม่
โอ้ยเอาก็โดดจน
คนนี้ก็ได้เฮ็ดเหียซะสู่ซะไส้
เอาคนไม่ได้
อุ้ยสังเอาหมดแล้วเอ้ย
เอา
ก็แซ่บ
เอามาแล้วเนี่ย โอ้ย
แซ่บ
เพราะเขานะจ๊ะ อยากกินเราได้แบบนี้
อือ
ไม่หมดเด้อ
บ่อายมันหยังขอเขาเพิ่น
แหมพอเราเขายาย
อืม
อืม
เขา
ก็เด่น
วน อี
มา ขอคุย
เอาวางมือถืออันนี้เด้อ
ก็มันแล้ว
อืม อืม
ขอคุยอันนี้ก่อนพี่น้อง
พี่น้องดอกกระเจียว
อืม
แซ่บอืม
พูดมากบ่
เป็นไงบ้าง
อืม
แซ่บบ่
อืมไปขุดตลาดมา
อืม
ซิมน้ำ นี่แบบ
เอามา
เอาแล้ว
อ๋อแต่แรกว่ากินก๋วยเตี๋ยวอิ่มสิกินบ่ได้ดอกซิมซื่อๆซั่นโอ้ยซิมแล้วเป็นหยังค่อย ออกบ่ได้บัดนี้
แซ่บบ่พี่น้อง มันต้มอยากกิน เอ๋เพิ่นได้ซื้อ
ชมอยากกินได้ซื้ออยู่ห่างมาให้มาเฮ็ดไว้เฮ็ดพี่น้อง
เคยกินแล้วบ่ ซัมพ่อจมอยาก
พาเอื่อยไปขามื้อนั้น
เป็นไงเจ็บบ่
ข่อยบ่เจ็บ
เลยเจ้าอะนะ
บ่เหลือ
มันมีความสุขเลยเนาะ
ปนตับจนหมดกระเป๋า
มีความสุขมากเอื้อนไปค่ะ
บอกไปนำอีกอยู่เด้ บ่อยากไปมึงดอก
อืม
อากาศดีดี
ลองกินหมูกระทะ
กินแล้วนอนพี่น้อง
บ้านเขา มา หมดละ คนละครึ่ง
คนละเครื่องนี่ล่ะบ่มันสิบ่ได้กินนะผู้ขาบ่มี
บ่แม่น นางกันนี่คนละครึ่ง
หมดแล้วแม่
เอาไว้กินอ้อย
หมดแล้ว
เอาบ่แม่นเหลืออยู่ร้อยห้าสิบอยู่บ่
เอาแล้วอีหยังจะหลุดว่า
อื
เอามาหลุดหรอก
ม
มือต่อมือแม่นบ่
วันที่หนึ่งเด้อเดินมาวันที่
อืม
ทางเฮ็ด
เอิ้นมาทุนนี่เด้อเม็ด
เอ้ยเล็บพังแล้ว
เม็ดเม็ดบอกน้าตุนบอกน้าหน้า
แบบ
เสียงฝนพี่น้องเห็นไหมจ๊ะ
อืม
มีแห้งหลายได้ชำระน้ำเพียงน้ำตาลแล้วเมื่อวานเนี่ย สุดยอด
อืม
วันนี้มีเซ็ตกับเซ็ตครับ มื้อเช้านี่ เอาเบียร์ใส่นี่ล่ะเบียร์กระป๋อง
อืม
ปวดหัวแต่เช้าเลยมื้อเช้านี่ นัดเอาถอนถอนถอนขึ้น
อีรีบอกวันนี้เขาอีรี
ถอนอีหลี ถอนและบัดลืมมันเดี๋ยวเห็นยักษ์ใหญ่
ย่านหมู่สินำ
อืม
บ่แม่นเดี๋ยวเห็นยักษ์ใหญ่บัดนี้เราเอากระป๋องเบียร์ใส่ในเนี่ย
เนี่ย
เอาไม้กวาดมากวาดกวาดน้ำอีหยังวะเนี่ย
เอ้ยเหรอ ไอ้ป้า น้ำเอียงเอียง
บอกนัดนัดเอามาแทนกูแม่
แล้วโอ๊ยตะลมหนาเด้มั่งอยู่
เห็นยักษ์แย่หรอเอากระป๋องใส่ในนี่เปิดแล้วเด้
โอ๊ย
มันก็หิยกไอ้น้องเพลงยักษ์ใหญ่มาแล้วบ้างบ้างเบียร์ให้เนี่ยเพลงยักษ์ใหญ่มันเป็นยักษ์ใหญ่ตัวพี่น้อง
ไฟบักแห้ง เออ
โอ๊ย
เบียร์เฮียเหมือนเนี้ย
พูดอ่ะตายเยี่ยมมาบ่ได้ใส่
เอาเขามายืม
เอาเขาอีกเลย
ว่า
อุ๊ย
ยืมมันเสื้อมันแสบอ่ะ
แซ่บแล้วเนาะ
เอากินจับบ่ อะไรหมด
เพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวไปถ้วยหนึงแล้วพี่น้อง แล้วบ่ได้ห่างเป็นชั่วโมงนะคะ ห่างสิบกว่านาทีล่ะ
เดี๋ยวท่านห้อง ว่าโดนดอก
ไม่เชื่อหรอก
เลขสามก่อนเดี๋ยวก็คงซื้อ แต่จริงมีคนบอกเลยก็ว่าโอ๊ยกินยังไงก็บ่อ้วนดอกเรียกว่าจั่งซี้
ไม่แต่พูดถึงนะมันเป็นคน บาง เวลามันกินมันไม่ได้ออกขางพี่น้องมันออกข้างหน้า เห็นสู้ชกบ่พี่น้องจ้ะอันละคือค่ะ
เอ้าไม่เจ้าเรือไปยังล่ะ
ใช่ใช่เลยอ่ะ
น่ะใครน่ะ
ว่าหรือว่า
โอ้ย
อืม คุณ
อืมครับ
เอาเปลี่ยนนอนข้างนอกข้างใน
ไม่ไรมันออกจากเสียงอยู่ กับลูกคน
ใส่ไปกับขามาซักเอาไปกินไป
บรรยากาศดีแล้วมึง
อืม
ไม่ยังอยู่
เฮ็ดนั่งดีสินอน
แพง นอน
ไง
อืม
เด้ง
ผักมันผมไม่เคยกินนะจับ
ครับ
แซ่บ
เราไข่เจียว
กินดิบๆยังแซ่บ
อืม
หวาน
มากมากิน มันตื่นมา ไม่กิน
อืมหอมเนาะ
ก็ว่าเพิ่นสิอันก็ว่าเพิ่นสิซื้อมากินบ้านของเรา
เอาเมื่อมีเนาะ
อืมแกงฝนพี่น้อง
บรรยากาศดีนะเราไปเก็บปูเก็บปลามัน
อืม ปูเขาก็หมด
เด้หลังบ้าน
ไม่คุณเจ้าของแล้วกลุ่มดาบลูกของเลย
ไปเดี๋ยวไปให้ได้หาเก็บปูมัน
ถ้าบอกอยู่
เขาบอกไปเก็บโลด
แต่ว่าอยากเก็บหอยเรา
ระวัง
แต่ปูมันกินข้าวแล้ว
ไอ้ไอ้กันบ่ ไม่ไปหรอกไอ้สาวซีบ่บอก
อืม
ไอ้สาวซีบอกไป เพราะว่าสาวซีเป็นเจ้าของหน้า อ้าวลืม อันนั้น
นั่นน่ะเนี่ย
โอ้เหมือนในวันพระเมื่อมือ
มีวันผ่าอากาศดีดีพี่น้อง
เขาลงมาแรงเด้อ
ออกพรรษาบ่
ของมันสางมาแรงเขาจะเอาไปไต่เห็ดปวกกัน เห็ดปวกไง
อืม
ภาษาเขาต้องให้นั่งเทียน
เพิ่นปล่อย เพิ่นปล่อย เพิ่นเขาสิไปไต่เอาบัดนี้
เขาเจ้าจอบ
มื้อเช้ามาค่อยไปเอา
เขาเจ้าจอบไป เขาเนี่ยบ่จอบไสจอบอยู่หน้าบ้านเจ้าของอ่ะ
เมื่อวานน้องต่อไปเห็นอยู่อยู่หน้าอยู่ต้น กูกับบ่ย่างเลาะฮะ
อ้าวปูเอ้ยเบิ่งเด้อปูเอ้ย
เอาอยู่นี่ปกติมันเห็นพวกนอกออกมันให้ผลมันก็ต้องออกเลย
ถ้าเบิ่งได้ก็จอบได้ออกถ้าเขาเจ้าบ่ตัดต้นไม้ออก
มันสิเกิดน้ำใบไม้เนาะ แต่ว่าปีนี้เฮ็ดปวกคืออีหลี
โอ้ยผู้ลางคนกินอิ่มหลายเดี๋ยวมือค้ำก็มา นายแม่บ้านเด้
แค่กินกันอิ่มแล้วบัดนี้เหลือเหลือผู้ชายผู้เดียวเท่านั้นตื่นพี่น้องคะโอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องคะแซ่บแซ่บขอบคุณทุกกำลังใจที่เราพี่น้องคะสวัสดีค่ะ
แซ่บ สวัสดีค่ะ